นะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สี่ผู้ติดตามและครับชม วันนี้ก็ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยอ้อไปหายิ่งก็ไม่ได้ประเดี๋ยวเจ้าฝนอยู่นี่จู้จูดอยู่เสาไฟนี่ทางเพชรไปก็ หาหนึ่งเข้าหนึ่งนำอยู่ไปเจอไม่ได้ฝนตกมันคืนคืนนี่ก็ว่าจะไปการก็ไม่ได้ไปซ้ำ ฝนตกตาฝนเอิ้นจังน้อยเพื่อนยังไปหาเลาะเบิ่ง หาเลาะ เบิ่งหมูได้ กันมุง ยันตะหนาวละลาอยู่เบิ่งนี่ จังน้อยยังไปตาฝนเอิ้นจังน้อยสิก่อน ฮะฝนก็สิเอิ้นเอิ้นแน่แล้วทุกคนเลย บัดนี้เฮาก็สิได้ไปหาเลาะเบิ่งหมูกันมุงสิก่อน แต่ว่าโทรศัพท์ก็ได้เสื้อถุงยางไว้ได้ เพราะว่ายานน้ำผลเฮา ก็บอนถ่ายแน่บอนไม่ได้ถ่ายแน่ละ เธอผลบ่เลยไม่มีผลก็ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งกันผลเอิ้นแล้วก็ ทุ่งก็เล่น กระเดียวทุ่งหมูเลย ทุ่งก็เล่นนี่นี่ ทุ่งหลังๆนี่พี่น้อย คิดว่าทุ่งหมู ไฟมันยังมีก็เล่น ทุ่งหมูเลยพี่น้อย ทุ่งหมูนี่ล่ะ แล้วแต่เต้นไปแล้วกันนี่ ว้ายยายเลย ลั่นไปก่อนพี่น้อยเลย เล่นไปแล้วกันนี่ แล้วแต่เต้นไปเลย เดี๋ยวสินำเบิ่งทุกคนเลย ว่าสิทันมันหรือบ่นะ เล่นอื้อไปพี่น้อย เสียงนกฮ้องนั่น มันแล้วเมนอะไร คอยนกโถงไปเลยได้ มันหาแล้วมันไปเห็นไปเลย มันขาค่อยออกมาแล้วคือขาออกมาอยู่นี่เลย พี่มันไปแล้วนี่ ห่วยมันนะ หมดในตีนเรียวเรียวอยู่ โอ้
ตัวใหญ่เลยทุกคนเลย เฮ้ยไปนะ เชิงเสียงนกฮ้องแล้ว ทันมาทำตัวคนเลย เอาหยบนี่ว้าเถอะ เอาน้ำมันไปได้มันออก แต่เขาจะเป็นเป็นลัดปุ่นนะ เขาจะรัดอ้อมไปบ่ เกี่ยวไปบ่ลองบ่ ว่าจะบ่ปอมันบ่ ตัวใหญ่เลยทุกคนเลย ว้าเถอะ แต่ก่อนก้อยว่านกฮ้องนะว่าไม่มีบ่แล้วจะบ่ตบหมูมันใหญ่นี่ย้อน เอารุ่นต่ออีกไปน้องให้ติดตามไปชมนี่ก็ได้ยิงกอทุกคนเลยพูดเลาะที่นี่ โอ้งาไม้บ่ รู้สึกว่าตกวะนะ จะคิดตายหรือบ่เลย ก็ลุ้นนำกันพี่น้องเลย เนาะโอ้เห็นเลย ได้หนึ่งแต้มเลยพี่น้องเอ้ยมานี่ มือที่สองก็ได้หนึ่งแต้ม จนจะค้ำแล้วนี่ก็ ทันละมืออยู่ เอ้ยมาเลยพี่น้องเอ้ย มาตัวนึงละ อันนี้เราก็จะได้หาเลาะยิงต่อไปทุกคนเลย หาเลาะยิงก็เหาะมานี่ หมูแพ้มันละ ไม่ได้มันมันล่มก็ละ ละมันอย่าล่มเขายังลุยต่ออีกหมูก็ ยิงเลยทุกคนเลยแค่นี้ โอ้ควันนะ ยิงแค่นี้ ถือดูบ่ได้ นะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ได้สองแต้มแล้วควันมานี่ นี่ได้สองโตพอดีมานี่ ดูต่อไปอีกพี่น้องเอ้ยมานี่ ว่าเราจะได้จากแต้มนะ ลุ้นต่อเลย วันนี้เราก็มาลุ้นตัวต่อไปอีกพี่น้องเลย หอยหมูก็ไปเห็นในแถวนี้เลย หอยมนุษย์ก็ไปเห็น ตอนนี้ก็ได้มาฮอดที่พักพอดีพี่น้องเอ้ย โอ้ทางเพชรเพิ่นทันมาอยู่ อืม นะพักผ่อนจังหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ยหานึ่งข้าวนึ่งน้ำ กินกินข้าวก่อนทางเพชรเป็นกะได้มาได้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นกะ ได้นก นกเป็นนกกระโตงหมดนี่
โลด นกกระโตง
นก
ได้ตะเว้นปุ๊บ
นกกระโตงกับกระเล่น
มา
ชวนมาคอนกะ ยิงกันบูดพี่น้องเอ้ยได้กระเหาะช่องโต มันนี้เฮาก็สิได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะก่อน ว่าสิก้อยกระเหาะได้กินพี่น้องเอ้ย
ชองค่ะ
โยแค่นี้กระเหาะเลย
มากครับยืกมาห้อยตีนกระย่างมีดื้อมีหันมีห้าว เห็น ได้มันต้องห้อยกว้างกว่านี้นะ <laughs> ย่างห้าวนะ ลุ้นทนห้อยกูได้ <laughs> งั้นลุ้นธรรมดาอีก ลุ้นห้อยห้อยตีน
แล้วมาก็ล้มพริกนึงโห
เพราะกระล้มคือเดียว เคิร์นแล้วอันนั้นนะ ปลุกปุบปิบหลุดโธ่ ควาย หำจะขี้ดินโลด
โทรศัพท์ก็แน่ไม่ใช่ทงยางเซ็ต ดิบมาทั้งถงทั้งไปเลยเลย โอ้
พลาโทยจิเลย
นั่นแหละคือโปรดานประจันนั่นล่ะ
เฟิกไก่นะนึกว่ามันแหละได้ได้ยินเสียงปีมัน เขียนว่าเซอร์ ได้ยินเสียงปีมันจะไปใกล้เห็นแล้วแหละน้อง
โอ้นั่นก็เห็นคือเดียวไก่นะ
เห็นมันไม่ได้บินนะ มันแล่นกายหน้าคอยดึดๆๆไป
มันไก่พอดี
แล่นคือนกคุ้มแล่นนี่นะดิดๆๆไป พัดไม่ได้ยินเสียงปี
ทางหัวเพชรเป็นกะได้พอไก่ขวาพี่น้องเลย
เจ็ดแปดโตพอนะ
เดี๋ยวกินข้าวยานี่เฮาสิไปหาดวานเบิ่ง
ใหญ่เติบ
ไก่ขวาเจ็ดแปดโตกันเนาะ
กายดิดดิด เจ็ดเอา
นี่ ก็เอากะจี้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย หางมันก็ปิ ปิดยำกินหางมัน อยู่ข้าวแห้งละมีข้าวมื้อเธอมาลง วันนี้เฮาก็จะได้เอ็นลาบพี่น้องเลยลาบก้อยกิน กว่าแล้วก็เฮาก็มาพักมาเลยทุกคนเลย มาพักลาบก้อย เห็นว่าย่าเพิ่นเฮ็ดเลยเห็นเพิ่นลองเบิ่ง จะกี่แซ่บคือเพิ่นหรือบ่ได้
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ขาปิดตัวอย่างขา
เด็กไว้แน่นะ ทุกคนแล้วเรียบร้อยก้อยก็ได้ ก้อยกระเหาะนี่ เฮ็ดสองเมนูพี่น้องเอ้ยต้มสดแน่ทางเข้ากับประเภทเพิ่น หากระช่วยแล้วกินนี่เมื่อกี้นี่ไม่ได้เฮ็ดบีได้ถ่ายให้เบิ่งได้ เพราะว่าโทรศัพท์ก็ น้ำเฮาล่ะเอาแชร์ข้าวสาร ตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นใหม่แล้ว ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย ส่วนตัวนี้ก็ ปิ้งสำลา ให้เป็นของตอนทางบ้านหากได้ก็เหาะผู้ละโตของตอนทางบ้านก็ได้ อันนี้ก็น้ำสด ขางสองชั้นเลยหม้อกะ
ผมก่อน
หม้อกะพดเลยทุกคนเลย อืมพดตองผางเลยชุกเลยมันนี่ ได้ปรุงก่อน
อืม อันนั้น หกล้านปลายแล้ว
โอ้ มันหอนเท่านี้ หลุดมือเชียวได้กินแล้วเนี่ย ใช้ถ้วยตัวนึงเลย
พอละ
อืมเดี๋ยวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมากินข้าวแรงน้ำกันบัดนี้ แซ่บๆน้ำกันเด้อ โอ้ควันเลย
บงคืออยู่แต่พี่มีชดบ่
เออนั่งละจะทำรอ มาทุกคนกินข้าวน้ำกันบัดนี้ ข้าวแรงบัดนี้ ข้าวแรงครับ ก้อยกระเหาะ เป็นลาบก้อยเอาบัดนี้ ยอด
กินข้าวฟิงไฟเนาะ โอ้โหเนาะอันนี้เนาะ น้ำโพ้นได้ก็จักเลย ตามเบิ่ง
ผลทะลุเอ้ย
คือว่าได้หมูนะ
เนาะฮ้อนนะ หมูกับพ่อแต่พอมันเยอะ เดินมาเจ้า
ดินหูเจ้าโลด
อืม
ยามอากาศเย็นดีกินข้าวฟิงไฟ
งามพี่น้องเอ้ยกินไก่ตะไคร้ครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ยังเหลือแต่โคปิ้งพี่น้องเอ้ยนี่ ปิ้งก็เคยจะได้ละ เดี๋ยวปิ้งนี่ชุกแล้วก็เฮาก็จะได้ พอดีไปการนะ เพราะว่าบ่เพชรเป็นเห็นนั่น ไก่ขวานอนพี่น้อง แต่เฮาไปแคมดานหั่นเดี๋ยวบ่ได้เฮากินข้าวยาจะนี้พักผ่อนจักหน่อยนี่เฮาก็สิได้ไปเลาะเบิ่ง การเบิ่งพี่น้องเอ้ย ได้หรือบ่ได้ก็ถ้าติดตามไปชมนำกัน